สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาทำ
私の弟も
ตำปลาแซลมอนกันนะคะ เดี๋ยวยายดาวขออนุญาตหั่นปลาแป๊บหนึ่งนะคะ
ちょっと考えますね。
ไม่อาจจะไม่ได้เข้ากล้องนะคะ
私、田村と言います。話だけでも聞いてもらえませんか。まあ、話だけなら。
男は田村という無名で、ゆりさんの父親と会う約束を交わす。
อืมปลาแบบยั่วๆเลยเห็นไหมเนาะจ้ะ
実は、
ไม่ได้หั่นกล้องจ้ะ
何でしょう。
ซื้อแพ็คหนึ่งอันนี้เราต้องหั่นเองจ้ะ อีกสองแพ็คซื้อมาเขาหั่นให้จ้ะ
しばらくは三重の尾鷲にいたんです。いや、わからんけど、最近までいたことは間違いないです。
三重の尾鷲にいたというのは真っ赤な嘘。男はゆりさんの居場所を具体的に示すことで信用させようとしたのです。そして。
とりあえず、昨日の届いた言うたら
ยายดาวจะหั่นชิ้นใหญ่นะคะ
交通費とか結構かかるんですよ。
อันนี้เขาหั่นให้ค่ะ
じゅうまん円だけもらえますか？
行方不明となってさんかげつ。父親はわらびの調べ
มาเด้อมาเด้อ มาแซ่บด้วยกันพี่น้อง
渡しました。二人は働きもせず、金を借りていた親戚からも愛想を切らされ、とうとう
อาจจะไม่สวยนะคะ จะไม่สวยแต่ก็เร้าใจค่ะ
今度ええとこできますか。
ล้างมือแป๊บนึงค่ะ
謎の手を出すそこに手をされています。その後も。
はい、吉川です。田村です。
อันนี้เราได้ใส่มะเขือเทศ
兄と
ใส่ปลาร้า ใส่น้ำตาลมะพร้าว ใส่มะเขือเทศ ใส่กะปิ ใส่ปลาร้าสดนะคะ เห็นไหมคะ เราก็จะมายั่ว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 กันหน่อยค่ะ ให้กะปิละลายนี่ค่ะ กะปิอยู่นี่ ยั่วยั่วยั่วให้กะปิละลายค่ะ ให้มะเขือเทศแตกแตกแตก อันนี้ใส่ปลาร้าเป็นตัวนะคะ
どんどん
ใส่น้ำมะขามเปียกด้วยค่ะ
身代金としてごじゅうまんえんをだまし取ります。
น้ำมะขามเปียก ปลาร้าเป็นตัว
味を占めた男はさらに。
น้ำตาลมะพร้าวกะปิค่ะ ยังไม่ได้ใส่น้ำตาลนะคะ ใส่ไปเลยค่ะสองช้อน ชอบกินเผ็ดเปรี้ยวหวานนะคะ ใส่น้ำตาล
窓越しやったけど。
ใส่ปลาร้า ปลาร้าชนิด
お父さんの携帯番号と
ขวดลงไปเลยค่ะ
あとは犯人から直接連絡が入ると思いますわ。
ใส่สองอย่างนะคะ จะได้แซ่บๆค่ะ แล้วก็ไม่ได้ใส่อะไร แล้วก็น้ำปลานะคะ
なんと犯人になりすます父親にこんなメールを
ใส่น้ำปลาค่ะ เดี๋ยวมะนาวถ้าไม่พอเดี๋ยวเราจะเอามาเติมนะคะ เรายังไม่ได้ชิมค่ะ
家を失踪する。現金ひゃくまんえんを預けて警察に来させ。警察がいなければ怖くないし。
ชิมก่อนจ้ะ
父親はまたもひゃくまんえんを渡しますが、ルイさんが帰ってくる気配はありません。
ชิมเน่ ขาดอะไรเนาะเนี่ย
男はその後も、
อืม
ルイさんは解放されたが心の傷が残っている。
แซ่บค่ะ แซ่บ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 
面倒を見る生活費が必要だ
ใส่อะไรดี
と言っては、
ใส่น้ำปลาร้านี่ไปอีกหน่อย
父親に金を要求。男は騙し取った金は
เดี๋ยวใส่เปรี้ยวอีกนิดนึงค่ะ เดี๋ยวเราเอามะนาวขวดมาใส่
ようにタクシーを使い、専属の運転手までつけていました。
だから多い月でにじゅうまんぐらい出てますね。
เมื่อกี้เราใส่มะนาวไอ้นี่ไปแล้วค่ะ
ね、割り方ちょい割りの親父かっこ上
พอแล้ว
下にとか下は自由そういうの出すもんじゃない。
こうして父親から騙し取った金の総額はなんとななせんよんひゃくまんえんにも上りました。高級ホテルの泊まり歩き、
นี่ค่ะ
合計はち
มายั่วใหม่
なん
ยั่วยั่ว
とできました。
ตำตำตำอ่ะชิมอีกรอบนึง
男は
ปาด
父親に対し、
แซ่บคักแท้
警察は身内を疑っているなどと吹き込んで距離を置かせます。
อืมแซ่บแซ่บแซ่บ
父親が警察に相談したのはよねんも過ぎた頃。
ตายจะชิมมดขกแหละแล้วใส่มะนาวอีกนิดนึง
ルイさんの事件を担当していた刑事にこう打ち明けたといいます。
แซ่บจ้ะแซ่บแซ่บแซ่บนัว
実はね、こっち全部
perfect
何のことかわからなくなってました。
ไม่กล้าขูดแรงจ้ะกลัว เดี๋ยวจะหนวกหูเอาเนาะ นี่แค่นี้เราก็ได้ที่แล้วพี่น้องเอ้ย เนี่ย
そ
สุดยอด
吉川友梨さんの行方を捜されたと嘘を言って、父親から現金を騙し取ったとして男女ふたりが逮捕されました。
สุดยอดเลยจ้ะพี่น้องจ๋า สุดยอดจริงๆเลย
詐欺罪刑事は、男には懲役きゅうねんの実刑、女には
นัวๆจ้ะ
執行猶予付きの有罪判決が言い渡されました。
อื
きゅうさいの
ม
ゆりさんは今にじゅうななさい。鼻の右に小さなほくろがあります。
เราก็จะราดลงไปเลยจ้ะพี่น้องจ๋า เนี่ยเนี่ย
生存したゆりさんの似顔絵を作り、
อื ม
今も行方を探し続けています。
สุดยอดมากๆค่ะ อร่อยรับประกันความแซ่บนะคะ ฝีมือยายดาวเองค่ะ รับประกันความแซ่บ มากินข้าวด้วยกันนะคะ เดี๋ยวจะมีอ่ากระดูกหมูซี่โครงหมูทอดด้วยค่ะ แล้วก็จะมีขนมจีนค่ะ
であの辺りは
แต่คลิปนี้จะไม่ได้กินโชว์นะคะ
でで損害賠償請求
มายั่วเฉยๆค่ะยั่ว
けれども、でも実際を
ยั่วให้น้ำลายไหลค่ะ
なければ取り戻すことは難しいですよね。